สวัสดีค่ะทุกคน พบกับบุ๋มในช่องสถานีบอกต่อนะคะ วันนี้นะคะ บุ๋มจะพาทุกคนไปที่ ดีแคทลอน ค่ะ ไปทำไม ไปซื้ออุปกรณ์แคมปิ้งค่ะ คือว่าช่วงเนี้ยติดแคมปิ้งมาก แล้วแล้วคือแบบมีนะที่จริงอ่ะ มีเต็นท์สองสามเต็นท์เลยแหละ แต่ว่าอยากได้ใหม่อ่ะ หาเรื่องเสียตังค์ อยากได้อันใหม่ อยากได้อันแบบสวยๆอะไรเงี้ย เวลาไปกางเต็นท์จะได้แบบอุ้ยถ่ายรูปงามๆ ก็เลยอยากได้ใหม่ ไปของงบสามีมาได้ ห้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ห้าพัน บาทเนี่ยจะได้อะไรบ้าง ห้าพัน บาท แต่ว่าสิ่งที่อยากได้เนี่ย อู้ยเต็มไปหมดเลย มีเต็นท์โต๊ะเก้าอี้ โอ้เดี๋ยวเราไปดู ห้าพัน บาทเนี่ยจะได้ทุกอย่างที่เรากล่าวมาหรือเปล่า เนี่ยถุงนอนด้วยถุงนอนเนี่ยสำคัญอยากได้มาก แล้วก็ที่นอนเป่าลม อืม อยากได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ ดีแคทลอน บางนาเลยค่ะ ทุกคนจะพาไปดูเต็นท์กันนะคะ อยู่ที่เนี่ย ดีแคทลอน อ่ะเต็นท์เยอะมาก ไปดูกัน
เยอะจริงเปล่า
เยอะดิ
<laughs>
ก็เขาขายพวกอุปกรณ์กีฬาแล้วอุปกรณ์เดินป่าอะไรมีหมดเลย
อ่า
ดูดิ
แล้วถ้าเดินห้างต้องมีมันต้องมีอุปกรณ์ไหม
เดินห้าง มีเงิน เนี่ยทุกคน ราคามันเริ่มต้นที่พันหกเนี่ย พันหกก็มี มันเป็นเต็นท์แบบ เต็นท์ตัวหนอนนะทุกคนดูดิ มันกางง่ายนะ แต่ว่าไม่ชอบเพราะว่ามันเตี้ย
เป็นคนนิยมสูง
เป็นคนนิยมสูง เนี่ย เฟสแบ็ก เฟสแบ็ก ไอตัวนี้ก็มีแบบที่เป็นตัวหนอนอ่ะ อันนี้ก็นอนสองคนสามคนก็น่าจะสบายนะ
มืดเลยไหม
มืดสิ กลางคืนนี่คือแบบ นะ ไม่มีเงา
<laughs>
อันนี้ก็เป็นตัวหนอน อันนี้ตัวหนอนแบบยาว นี่ ตัวนี้คือตัวที่เราจะเอา ไปดูดิ
ไหนเข้าไปข้างในสิ
ว่างนะ เออ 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 ดูดิ กว้างอยู่นะ
มืดไหม
มืดสิ อุ้ยตัว มันมืดเลยอะ
มืดเลย
เออ นอนนี่คือแบบนอนสบายอะ ไม่รู้กลางวันกลางคืนเลยจริง
อืมเย็นไหม
ๆมันอยู่ในห้องแอร์ก็เย็นดิ
<laughs> แต่ผ้ามันหนาเลยนะ
เนี่ย ผ้ามันหนา
อ่า
เนี่ยมันมีปีก มันมีปีกตรงนี้ด้วย
อันนี้ก็หนาพื้นอ่ะ
พื้นก็หนา
ผ้านี้ก็หนา
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปแคมป์อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะกางให้ดู
นั่นน่ะ
อีก
ปีปีหนึ่งไปครั้งหนึ่ง
ปีละ ครั้ง
<chuckles> จะกาง
วันอันตีสามปี
จะกาง
ใช้
<chuckles>
ใช้สามครั้ง ไม่ เอาตัวเนี้ยเอาซื้อสองพันเจ็ด
ไป
ก็ อันเนี้ย
อ่า
อันเนี้ย
ใช่มีที่พิงด้วย
สองร้อยห้าสิบ
ใช่
ใช่เหรอคะ
ใช่เหรอไม่ใช่ <chuckles>
ไม่ใช่อันนู้นไม่มีที่พิง
เหรอ
ตัว ห้าร้อยเองอะ
อืม
เมื่อกี้เท่าไหร่นะห้าร้อยห้าสิบป่ะ
ใช่
อันนี้ห้าร้อย
สิบองศา
อันนี้มะอันนี้สิบองศาอันนี้ อันนี้เท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้า เอาสิบองศาเนาะ
ค่ะ <chuckles>
แต่ทำไมอันนี้มันดูหนักๆกว่านะ อันนี้มันดูเบาๆอ่ะ
ไม่รู้ <chuckles> คนตัวเล็กเปล่า
ว่ากันละ
<chuckles> นี่ไง
ไหนวะ
อันนี้ แม็กร้อยห้าสิบห้าเอง
โอ้ยสูงร้อยห้าสิบห้าเองเราสูงต้องร้อยเจ็ดสิบเอาเราต้องใช้อันนี้ไม่ได้
ได้เยอะ ได้
ได้อะไรเราตัวเองสูงต้องร้อยแปด คน ผมมาเจอเสื้อยืด เสื้อยืดตัวละร้อยสี่สิบบาทอยู่ที่ ดีแคทลอนนะคะคือ ดูดิผ้ามันใส่สบายมาก ดูดิแบบ มันโล่งเลยอ่ะเนี่ยตัวตัวลองลองมาถ่ายใกล้ๆเห็นนะ
ใช่ระบายอากาศดี
ทุกคนมันโล่งเลยนะแบบถ้าเกิดว่าแบบกีฬาใส่เล่นกีฬาน่าจะดี เนี่ยแล้วดูมาเจออันนี้เขาบอกว่า เรานำขวดพลาสติก เรานำขวดพลาสติกเจ็ดขวดกลับมาใช้ผลิตเสื้อยืดได้หนึ่งตัว พลาสติกเจ็ดขวดผลิตเสื้อยืดได้หนึ่งตัวแสดงว่าเสื้อตัวนี้ถ้าเราซื้อไปช่วยโลกนะคะทุกคน
อืมขวดลิตรขวดลิตรหรือขวดหนึ่งจุดห้า
ช่วยโลกไหม เขาไม่ได้บอกอ่ะ <laughs> เขาก็คงจะประมาณว่า แต่ว่า มันเจ็ดขวดมันได้หนึ่งขวดมันก็ดีไหมอ่ะ
ยกหน้าเลยยกหน้า อ้าน่า
เฮ้ยที่อยู่มันมันเบรกแบบเบรกหนึบอะหกพันห้าตัวเนี้ยสีสวยเนี่ยชอบ
อืม อืม
กลับมาจาก ดีแคทลอน แล้ว ระหว่างทางหิวมากเลย แวะก็เลยมาแวะที่บางปะกง ที่บางปะกงนะ อยู่แถวแถวหน้าอำเภอ อำเภออะไรนะตัว
เออบางปะกงค่ะ
ตรงหน้าอำเภอบางปะกงอ่ะ มันจะมีแบบตลาด ไม่ใช่ตลาดสิ มันจะเป็นเหมือนโต้รุ่งริมน้ำอะค่ะ โต้รุ่งริมน้ำเขาจะมีแบบเหมือนเป็นโต๊ะอะ ไว้อยู่ริมน้ำ แล้วก็แบบว่าให้เราอะมานั่ง นั่งแล้วเราสามารถที่จะสั่งอาหารอะตรงร้านไหนอะมาได้เลย ได้ทุกร้านเลย แล้วก็มานั่งกินกินบนบนโต๊ะเนี่ย แล้วแบบวิวมันดีมากเลย ทุกคนดูวิวสิ มันจะเป็นวิวริมแม่น้ำบางปะกงอะ คือแบบวิวดีแล้วก็อากาศดีมาก แล้วก็อาหารอะ อาหารมีให้เลือกเยอะมาก มีทั้งจิ้มจุ่มปลาอาหารทะเล ยำ โอ้ย มีทุกอย่างเลยเนี่ย วันนี้บุ๋มสั่งจิ้มจุ่มมาดูสิ สั่งจิ้มจุ่มมาแล้วก็เหลือแบบพวกอาหารทะเลหมึกกับกุ้งยังไม่มารออยู่ แต่ตอนนี้หิวขอกินจิ้มจุ่มก่อนนะไม่ไหวละ คน ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้าง นี่เลยค่ะ เต็นท์ เต็นท์ได้รุ่นนี้มา สรุปคือได้รุ่นนี้มา เฟสแบ็ค นี่ เก้าอี้ค่ะ เก้าอี้สรุปได้เป็นรุ่นนี้มานะ คุณเขาอยากได้ที่มีแก้วกาแฟด้วย ได้มาสองอัน ไปกันสองคน ต้องไปเหมือนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะว่า ไปกางเต็นท์นอนอะมันหนาว นี่เลย ถุงนอน ถุงนอนตัวนี้ อ่า มันจะได้ที่ สิบห้า องศา มันจะกระหน่ำได้ที่น่าจะ แปดถึงสิบห้า นะ เท่าที่อ่านข้อมูล แต่ว่า สิบห้า องศาจะกำลังดี จะ จะแบบมันอยู่ในอุณหภูมิที่แบบห่มแล้ว นี่มันกำลังสบายอ่ะ ได้มาสองอัน จึ๊ง ได้ได้มาสองอัน ไปสองคน เพื่อนไปด้วยก็ให้เพื่อนซื้อเอง ค่าใช้จ่ายเสียไป สี่พันแปดร้อย บาท ก็คือไม่เกินงบนะคะ งบเราจะตั้งอยู่ที่ ห้าพัน บาท แต่เราเสียไป สี่พันแปดร้อย บาท ถือว่าโอเค แต่ว่า ยังไม่ได้โต๊ะนะคะ เหลือโต๊ะ พอดีว่าจะเอาโต๊ะอีกตัวหนึ่งมันอยู่ที่ หกร้อย บาท แต่ว่ามันหมดอะ หมดเชลฟ์เลยไม่เหลือเลย ก็เลยเออเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอหน่อยก็ได้ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวซื้อทางอินเทอร์เน็ตเอา โอเค งั้นเดี๋ยววันเนี้ย พอแค่นี้ก่อน ไปแล้วเหนื่อยมาก ไปตั้งแต่เช้ายัน กลับมาเนี่ย น่าจะสามทุ่มแล้วอะ โอเคไปแล้วนะคะ จบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่ เพื่อไม่พลาดในคลิปถัดไป โอ้ลิ้นพันกัน โอเค บ๊ายบาย ลืมแจ้งพิกัดเลย เดี๋ยวบุ๋มจะแจ้งพิกัดไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งเลยว่าสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้าง เต็นท์พวกนี้รุ่นอะไร สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหน เดี๋ยวจะแจ้งไว้ทั้งหมดเลย โอเคไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย